ค้าจากไหน ใครจะมากินข้าวกับเขา พนักงานที่เคยอยู่ในโรงแรมของเรา แม่บ้านที่เคยโดนจ้าง วันนี้กลายเป็นว่าโรงแรมไม่จ้างแล้ว ก็ไม่มีตังค์กินข้าว ลูกที่ต้องเลี้ยงที่รายได้ประจำจากโรงแรมเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ มันทำให้กระทบไปหมดในวงกว้าง ผมก็ไม่อยากจะขออะไรมากมายนะครับสำหรับตัวแทน เอส เอ็ม อี วันนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วพูดแล้วมันเศร้าครับ เพราะว่าผมเองลงไปดู ไปดูไปดูด้วยตัวเองครับ เพราะว่าคือคนที่ทำโรงแรมเล็กๆพวกนี้ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยมาตั้งแต่แต่เกิดนะฮะ เป็นคนที่ยากจน แล้วก็บางคนก็พอที่จะมีอาคาร
คนประเทศไทยจะเสียโอกาส คนภูเก็ตก็เสียโอกาสในการคนจะเข้ามา ถ้าเข้ายากแบบนี้เนี่ยคุยกับคนไทยที่นู่นเขาร้องหมดเลยนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่จะมาก็ร้องหมดเลยว่าอย่างนี้เขาไปบาหลีดีกว่าบาหลีง่ายกว่าเขาบอกบาหลีง่ายกว่าเขาบอกบาหลีง่ายกว่านี่ฟังกับหูเลยนะคะ ส่วนคนไทยก็บอกยังไม่กลับหรอก อยากกลับแต่ว่ามันวุ่น มันต้องไปกงสุลหูยรอเวลาอีกเลยต่ออะไรมันวุ่นวาย อันนี้คือระยะสั้นเนี่ยควรจะแก้อย่างนี้สร้างความมั่นใจ ส่วนระยะ
แต่เท่าที่ทราบก็คือว่าทางรัฐบาลเองก็ไปเริ่มไปคุยว่าจะจัดตั้งกองทุน แต่ไปตั้งเป็นการเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวเป็นค่าเหยียบแผ่นดิน ซึ่งมันมันมันวัตถุประสงค์เดียวกัน แต่อาจจะคนละวิธี แต่สุดท้ายไปจัดตั้งค่าเหยียบแผ่นดิน ก็เชื่อว่าเงินมันก็ไม่มาอยู่ที่ภูเก็ต
เขาจะได้ไปเหยียบที่อื่น
ใช่ครับ ก็ก็เลยเอ่อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งตัวตัวหนังสือเรื่องการการกองทุนต่างๆให้ครับ
ได้ได้ได้ค่ะ ได้ได้
ผมอนุญาตเสริมนิดเดียวครับคุณหญิง
ค่ะค่ะ
ผมว่าน้องๆพูดเนี่ยเห็นภาพ
ใช่
จริงๆภูเก็ตไม่ได้ต้องการที่จะเป็นพรีเมียมเพียงอย่างเดียว เราดูโตเกียวนะฮะเราดูญี่ปุ่น เราดูเมืองที่น่ารัก
ความหลากหลายอ่า
ผมอยากให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองของคนทุกระดับมาเที่ยวได้ แต่มีปลอดภัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรายเล็กอยู่เท่ากับว่าเราก็มีราคาไม่แพงอยู่ด้วย
อ่า
ไม่ใช่โดยจะโดนคนไทยต่อว่าเรามาตลอดว่าเราไม่รับแขก ที่มาจากจังหวัดอื่นๆที่รับแต่คนต่างชาติไม่รับคนไทย ผมว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆการแก้ปัญหาอาจจะเป็นอาจจะเป็นการผ่อนปลนก่อน แล้วก็ตามมาด้วยการให้เงินช่วยเหลือ แล้วก็ตามมาด้วยการแก้กฎหมาย อันนี้ก็จะจัดการได้นะครับ ก็เหมือนกับที่คุณหญิงเกริ่นเมื่อสักครู่ว่าระยะยาวมันควรจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จัดการอะไรที่ภูเก็ตเองได้ คืออยากจะเรียนพี่ๆที่นั่งอยู่นะครับภูเก็ตมันเกินคำว่าจังหวัดไปแล้วครับ มันซับซ้อนเกินคำว่าจังหวัด มันเป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งนะฮะที่ซับซ้อนมาก แล้วก็ปมต่างๆมันถูกผูกเอาไว้จนจนวุ่นวายไปหมด แล้วพอจะแก้มันก็ รัฐบาลทุกรัฐบาลจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาจะแก้ปัญหาก็จะบอกว่าต้องได้เท่าๆกัน ทุกจังหวัดต้องเหมือนกัน ทุกพื้นที่ต้องเหมือนกัน แล้วมันก็แก้ไม่ได้ นะครับ ถ้าเราถึงเวลานี้ถ้าเรามองว่าจังหวัดเนี้ยมันมีศักยภาพ ปล่อยให้เขาเหมือนไหหนานตอนนี้ที่รัฐบาลจีนประกาศเป็นฮ่องกงสองเนี่ย ทำไมภูเก็ตมันมันไม่ถูกประกาศให้เชิงรุกแบบนี้บ้างนะครับ ผมว่าเรายังไล่ไม่ทันกับความจริงที่แต่ละจังหวัดมีศักยภาพนะครับ ท่านประธานมีอะไรไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มันจะเข้ามา ช่วยเหลือผู้ประกอบการและก็ประชาชนชาวบ้านที่ไม่มีจะกิน ทุกวันนี้เรามีรายได้อยู่แค่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาก่อนโควิดเท่านั้นเอง มันจะอยู่กันได้อย่างไร เคยมีผู้ใหญ่ลงมาแล้วมาพูดว่า ผู้ประกอบการได้รับการเปิดแซนด์บ็อกซ์แล้ว